โอเคก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะฮะ คลิปที่เราสอนหาตัวของเมษาไปแล้วใช่ไหมวันนี้นะฮะก็จะมาสอนวิธีการหา badge ใหม่นั่นเองนะฮะ ก็คือ badge The Myth and Legend นะ ซึ่งเป็น badge ที่เกี่ยวข้องกับตัวเมษาเต็มๆเลยนะฮะ โดย badge นี้นะฮะคุณจะต้องเล่นในด่าน Wild West นะ แล้วก็ในด่านนั้นเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งนะฮะที่จะมีกระดูกเนี่ยเรียงกันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ซึ่งเราก็ต้องเอาตัวเมษานะฮะไปวางตรงกลางนะ แล้วก็อัปเกรดตัวของเมษานะฮะเป็นเวล6นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า doll ซึ่งแบบนี้นะฮะสามารถทำในความยากไหนก็ได้นะ แล้วก็ทำกี่คนก็ได้ แต่ว่าคนที่จะได้แบบจะต้องเป็นคนที่วางเมษาแล้วก็พิมพ์คำว่า doll นะ แล้วก็เซตก็ตามนี้นะฮะ คือคุณไม่ต้องเอาเซตตามนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากให้แบบมันไวๆเนี่ย ก็ควรจะใช้เซตตามนี้นะฮะ ก็ตัวแรกนะครับเป็นตัวของไมล่า แล้วก็ Wizard แล้วก็ตัวของฟาร์ม แล้วก็ตัวของเมษานะฮะ แล้วก็ Gunner นะ โอเค แล้วก็ไปลุยกันเลยนะฮะสำหรับด่าน Wild West ในโหมด Easy นะ เริ่มเกมมานะให้เราวาง Wizard เนี่ยดักหน้าบ้านศัตรูแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ปรับกราฟิกเล็กน้อยนะให้มันไม่ lag เกินไป และจากนั้นนะฮะให้อัปเกรด Wizard ให้กลายเป็นเลเวล1นะ และจากนั้นนะฮะก็เก็บเงินเพื่อทำการวางไมล่า ซึ่งไมล่าจะวางตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าผมจะวางตรงนี้ให้มันดูง่ายๆนะ และจากนั้นนะฮะหลังจากไมล่าลงมาแล้วนะ ให้เราอัปเกรด Wizard นะฮะให้กลายเป็นเลเวล2นะ และจากนั้นก็มาเตรียมทำฟาร์มนะฮะ ก็ต้องรอเงินสักครู่นึงนะ โอเคก็วางฟาร์มมาแบบนี้นะฮะ แล้วจากนั้นก็อัปเกรดฟาร์มเนี่ยให้กลายเป็นเลเวล2นะ ซึ่งผมก็จะทำฟาร์มเลเวล2แบบนี้นะฮะให้ครบ8ฟาร์มนะ ระหว่าง8ฟาร์มเนี่ยในบาง wave ผมก็จะมาสับอัพตัวบ้างนะฮะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกทีหลังนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเป็นการอัพฟาร์มอย่างเดียวแล้วนะฮะให้มันครบ8ฟาร์มนะ แล้วก็ใน wave 14 นะฮะให้อัปเกรด Wizard เนี่ยให้กลายเป็นเลเวล3แบบนี้นะฮะเพื่อให้เขาสามารถตีตัวล่องหนได้นะ และจากนั้นนะฮะก็ทำฟาร์มต่อ แล้วก็หลังจากที่ได้ฟาร์มเลเวล2ครบ8ฟาร์มแล้วนะฮะ หลังจากนี้ก็จะเป็นการอัพทีละฟาร์มเนี่ยให้มันขึ้นไปเลเวล3ให้ครบ8ฟาร์มนั่นเองนะ แล้วก็ใน wave 29 นะฮะ ก็ให้เตรียมอัพ Wizard เนี่ยให้กลายเป็นเลเวล4นั่นเองนะ เพื่อรับมือกับพวกDark Void นะ ซึ่งมันจะค่อนข้างเลือดเยอะเลยแหละ แล้วก็หลังจากที่ได้ฟาร์มแล้ว3ครบ8ฟาร์มแล้วนะฮะ ให้มาวาง Gunner แบบนี้นะ แล้วก็อัปเกรด Gunner เนี่ยให้กลายเป็นเลเวล5เลยนะ แล้วก็ใน wave 40 นะฮะให้ขาย wizard กับฟาร์มบางส่วนทิ้งไปนะเพื่อให้เงินเนี่ยมันอัพ gunner level 5ได้แบบทันเวลานะแล้วก็หลังจากนี้นะฮะก็ให้กดโกเอเลสไปนะและจากนี้นะฮะให้ทำฟาร์มเพิ่มกลายเป็น10ฟาร์มเวล3นะ โอเคหลังจากที่ได้10ฟาร์มเวล3แบบนี้แล้วนะฮะให้เราวางตัวของเมษามาเลยนะเราจะเริ่มทำขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะเนี่ยวางมาตรงกระดูกแบบนี้นะฮะและจากนั้นเนี่ยให้อัปเกรดตัวของเมษานะฮะให้กลายเป็นเลเวล6เลยนะก็ต้องรอเงินสักครู่นะเพราะแบบมันก็ค่อนข้างใช้เงินเยอะอยู่นะ โอเคขึ้นเวล5แล้วนะฮะขาดอีกแค่เวลเดียวนะก็ตอนนี้ผมจะขายฟาร์มทั้งหมดฮะทิ้งไปเลยแล้วกันนะเพื่อให้เงินเนี่ยมันพออัพตัวเขาได้แบบไวๆนั่นเองนะก็ขายให้มันพอแล้วก็อัปเกรดเข้ามานะฮะแล้วจากนั้นนะฮะก็ให้พิมพ์ อย่างที่บอกไปนะพิมพ์คำว่า draw นะนี่ผมก๊อปปี้มาละ DRAW พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์เข้าไปเรียบร้อยฮะตอนนี้ก็จะได้แบตมาแล้วนะฮะเป็นแบต The Myth and Legend นั่นเองนะและนี่ก็คือวิธีการทำแบตนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมษาร่างเนี้ยมันเปลี่ยนจากร่างปกติหรือเปล่านะแต่ว่าก็สามารถไปลองกันเองได้นะ <laughs> ผมไม่ลองนะโอเคก็สวัสดีลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายฮะ